CashBalance คืออะไรนะคะ วันนี้ทีมงาน The Standard Wealth ก็เลยเตรียมมาให้นะคะ เพื่ออธิบายให้เข้าใจคำนี้มากขึ้นนะคะ CashBalance พูดง่ายๆคือต้องมีเงินสดอยู่ในบัญชีเท่านั้น ถึงจะซื้อขายหุ้นได้นะคะ ซึ่งก็เท่ากับว่าเป็นการเตือนอย่างหนึ่งจากทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะว่าถ้าคุณจะซื้อหุ้นตัวนี้ต้องมีเงินสดวางไว้ 100% นะคะจะไปใช้เงินสดส่วนหนึ่งหรือว่าวางแค่หลักประกันส่วนหนึ่งไม่ได้นะคะ ซึ่ง CashBalance นั้นถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยตั้งใจตั้งขึ้นมานะคะ เช่นเดียวกับกฎเกณฑ์อื่นๆนะคะ เพื่อเป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนสามารถวิเคราะห์ได้นะคะ ว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง Cash Balance เนี่ยเป็นหุ้นที่นักลงทุนนะคะจะต้องใช้เงินสดฝากไว้ล่วงหน้า เพื่อทำการซื้อขายนะคะ ไม่สามารถซื้อก่อนแล้วค่อยไปจ่ายเงินเคลียร์ทีหลังแบบนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งถามว่าแล้วหุ้นไหนจะติดเกณฑ์ Cash Balance บ้าง หลักๆแล้วนะคะจะเป็นหุ้นที่มีการซื้อขายที่ผิดปกติค่ะ อย่างเช่น มีการซื้อขายเฉลี่ยในรอบสัปดาห์สูงกว่า 100 ล้านบาทต่อวัน หรือไม่ก็มีอัตราการหมุนเวียนนะคะ หรือว่า turnover ratio คือซื้อขายซื้อขายเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ หรือว่าเกินกว่า 40% และเป็นหุ้นที่มีอัตราส่วนราคาต่อกำไรนะคะ หรือ PE เกินกว่า 40 เท่า ถ้าเข้าเกณฑ์เหล่านี้ก็จะติด cash balance ทันทีนะคะ ก็คือมีเครื่องหมาย T1 เหมือนที่พี่วิทย์เล่าให้ฟังว่าตัวเดลต้าเนี่ยมีไปแล้วนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์หลักตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยก็อยากจะเตือนแล้วค่ะ บอกว่าให้นักลงทุนดูหน่อยละกันว่าหุ้นนี้มีความผันผวนค่อนข้างสูง ดูจาก turnover มูลค่าการซื้อขายหรือแม้แต่ตัว PE เอง จะได้ระมัดระวังในการลงทุนมากยิ่งขึ้นนะคะ จะได้ลดความเสี่ยงต่อการลงทุนด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องหมายที่น่าจะสะท้อนมุมมองนะคะของความผันผวนของหุ้นให้กับนักลงทุนได้ระวังไว้อย่างดีทีเดียวค่ะ